2 ร่วมกิจกรรมจิตอาสาช่วยเหลือประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่
สวัสดีวันที่ 30 สวัสดีวันเสาร์
บริเวณสถานีรถไฟจังหวัดลพบุรี
ทานข้าวกันหรือยังคะ
ซึ่งได้มีการแจกจ่ายอาหารสำเร็จรูปน้ำดื่มโดยมีพลตรีชาคิด
ตีทานเนี่ยก๋วยเตี๋ยวต้มยำแห้งเป็นบะหมี่ ต้มยำแห้ง
อุจจรัตนะ
มาถึงแล้วก็กินเลยนะเพราะว่า
ผู้บัญชาการกองพลรบพิเศษที่ 1 เป็นประธาน
เดี๋ยวบ่ายโมง 4 ชั่วโมงลุย
ณสถานีรถไฟจังหวัดลพบุรีอำเภอเมืองลพบุรีนะครับ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนแยก 1 โดยชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนร่วมกับส่วนราชการ และผู้นำท้องที่ท้องถิ่นร่วมการเปิดจุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 ในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยในพื้นที่จังหวัดชุมพร
ไม่ได้ใส่เลยนะ
ระนอง
ติไม่ได้ใส่พริกไม่ได้ใส่เลย
จังหวัดสตูลและสงขลา
เพราะเจ๊หมวยก็ทำให้พิถีพิถัน
โดยพบปะพัฒนาสัมพันธ์ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานประจำจุดบริการประชาชน
ถ้าติเนี่ยเจ๊หมวยก็ทำให้พิถีพิถัน
พร้อมทั้ง
อร่อย
พูดคุยสอบถามประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนา
อร่อยเว้ย
แจกจ่ายน้ำดื่มและผ้าเย็นเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวก และยังช่วยลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 ชายแดนยังหนาวนะครับ
มัม
ทหารก็ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ลูกชิ้นปลา
กองกำลังสุรนารี โดยหน่วยเฉพาะกิจที่ 1 กองพันทหารราบที่ 12 นะครับ ก็จัดกำลังพล ในพื้นที่ พบปะพัฒนาสัมพันธ์และมอบผ้าห่มกันหนาวให้แก่พี่น้องประชาชนผู้สูงวัย
หนาวกรุงเทพเหรอหนาวได้3 วัน
ตามแนวชายแดน เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายและยังเป็นการดำเนินการตามนโยบายของกองทัพบก
แต่สถานีหนาวได้ทุกวันเวลาเข้าสถานีเนี่ย
ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในยามประสบภัยหนาว
22 ทุกวัน
สถานที่ก็คือที่บ้านหนองว่าตำบลภูผาหมอก
อุณหภูมิ 22 องศา
อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
นะคะ มัม
ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศยาน หน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารพรานที่
อุ้ย
44 จัดกำลังพลของหน่วยร่วมกับเจ้าหน้า
ปั๊บนะคะใส่เข้า